เรากำลังมองไปข้างหน้านะฮะ ชีวิตของเราเนี่ยต้องมีความหวังเมื่อเราเดินไปข้างหน้าเนี่ยเรารู้ครับ พี่น้อง เวลาที่เด็กๆอนุชนนะครับเขากำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย ก่อนที่เขาจะจบเนี่ย เขาต้องหวังว่าหลังจากจบไปแล้วนะเขาจะเจออะไรบ้างเขาจะมีวิชาชีพไงเขาจะเจอเขาจะประสบความสำเร็จยังไงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าถาม ผู้อาวุโสนะครับผู้สูงวัยสวนะ แต่ผมผมผมจะพูดให้ฟังว่าสวเนี่ยเป็นคำที่หลายหลายคนไม่ชอบใช่ไหมครับ นะเพราะรู้สึกว่าจะมีคนแก่แล้วนะ ผมเปลี่ยนคำแล้วกันนะครับว่าเป็นผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์ นะไม่ใช่สวครับเป็นกลุ่มปปนะครับเปี่ยมประสบการณ์นะ พี่น้องครับถามว่าคนที่เปี่ยมประสบการณ์เนี่ยเขามีประสบการณ์อะไรบ้างทั้งชีวิตของเขาเนี่ยหก หกเจ็ดสิบปีแปดสิบปีนะครับเขาผ่านประสบการณ์ และยิ่งสวฝ่ายวิญญาณหรือปปฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสัตย์ซื่อพระเจ้าเป็นที่ภัยพระเจ้าเป็นกำลังของเขาตลอดเวลาเลยครับแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าและเขาอาศัยความเชื่อความศรัทธาแบบนี้ เดินไปเรื่อยจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต เขาเดินไปกับพระเจ้าด้วยความเชื่อศรัทธาแบบนี้เขาเดินกับพระเจ้าด้วยความอดทนแบบนี้บางครั้งเนี่ยครับหลายท่านเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นผมไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่โรงพยาบาล ที่บ้านเนี่ยหลายคนติดเตียงมาเป็นเวลาห้าปีเนี่ย นะครับถ้าถามว่าลำบากไม่ลำบากครับแต่เขาอดทนได้ เขานึกถึงพระเจ้าเขานึกถึงเพลงที่เขาร้องตอนเด็กๆร้องที่โบสถ์ นะครับเขาอ่านพระคัมภีร์หรือเขาได้ยิน เสียงของการอ่านพระคัมภีร์ผ่านทางมือถือ เขาก็เดินไปได้ผ่านไปวันๆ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 วัน แล้วเขาก็รอคอยว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะมารับเขาไปจะถึงลมหายใจสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆด้วยความศรัทธาและด้วยความอดทน นะครับ ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ